แต่ว่าเป็นกับแก้ในงูนะ
อะไรนะ
งู
อืม
งูที่ในน้ำนั่นนะ
งูงูเอางูมาเป็นกับแกล้ม
มันมีคายมันด้วย
งูน้ำ
ใช่
ที่ที่พม่ากินงูน้ำ
ใช่ที่เวลาเขาไปหาปลาเตดมาด้วยไง
อ่า อ๋อ
มันมันดี
โอเค โอเค ที่มันเวลาไปหาปลาแล้วมันชอบมาติดข่ายนะครับงูน้ำ
ใช่ อร่อยด้วย
อ่าอร่อยนะครับอ่ะน้องจอบจะกินงูซะแล้วนะครับปลาจะไม่กินแล้วนะเนี่ย อืม
งูอันนั้นมันมีไข่ไง
โอ้แม่บัวใส่ปลาร้าแล้วนะครับ ทุกคน
ค่ะใส่ตัวด้วยค่ะจะได้เอาข้าวเหนียวจิ้ม
หืม นั่นไงนะครับ แม่บัวยิ่งบ่นหิวหิวๆอยู่
ค่ะ งูอันนั้นมันมีไข่ งู งูกินเขาเรียกงูกินปลา
ฮะ งูกินปลามีไข่ด้วย
ค่ะ
อืมบุญเหรอฟังเสียงนะ ฟังเสียง
ค่ะ ยายคนนั้นน่ะ เขาไปตลาดเมื่อเช้าเขาบอกว่าเห็นเขาทำมาขาย
อืม
อุ้ยไข่เป็นยี่สิบฟอง แกบอกน่ากิน
ครับ
แม่บัวไม่เจอแม่บัวจะซื้อมาปิ้ง
อ๋อ
ค่ะแม่บัวชอบกิน
เจอแล้วเรียบร้อย